สวัสดีครับเพจซื้อขายที่ดินเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้มานำเสนอแปลงในเขตเทศบาลนะครับ ตำบลโคกสะอาดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ย้ำว่าเป็นเขตเทศบาลเลยนะเพราะนี่ครับมีถนน เห็นไหมเป็นถนนทางซีเมนต์นะครับ บริเวณแปลงนะครับ นี่เสานี้นะครับ เดี๋ยวนะครับขอซูมหน่อยอ่า เสานี้นะ ยิ่งเข้าไปข้างใน ตรงต้นมะพร้าวนี่นะครับ ไปตรงหัวมุม อ่าแล้วก็มาต้นมะพร้าวต้นนี้ นะครับที่รถจอดอยู่เนี่ย นี่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้แน่นอนครับในเขตเทศบาลเนี่ยก็มีน้ำมีไฟพร้อม นะ นี่ครับตรงข้ามร้านส้มตำยายน้อยแซ่บหลายเลย ตรงนี้ชุมชนใจดีนะครับแล้วก็ สามารถที่จะอยู่ได้เลยนะ เขตชุมชนนะครับ อันนี้ย้อนแดดนิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูบริเวณ แปลงที่ดินนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ สิ่งก่อสร้างไปเนาะ ก็ทำให้มันเห็นเป็นโล่งๆนะครับมีพื้น ปูนเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะมาทำประโยชน์ได้เลยนะครับใครจะมาสร้างบ้าน ทำรีสอร์ทหรือทำเป็นโรงแรมนะครับก็ทำต่อเติมได้เลยเดี๋ยวทางเพจเนี่ยมีสัญญาซื้อขาย เนาะระหว่างที่รอสัญญาซื้อขายก็ผ่อนไปก็ได้นะครับผ่อนยาวๆห้าปี สิบปีนะครับหกสิบงวดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบงวดทำผ่อนตัวน้อยๆไปก่อนเมื่อเอาที่ดินผืนนี้นะครับขึ้นสร้างสิ่งปลูกสร้างไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือจะเป็นบ้านนะครับก็สามารถที่จะไป กู้แบงค์ได้ กู้แบงค์ได้แล้วก็ค่อยมา ตัดตรงที่ดินอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็เลยจะเป็นการสร้างโอกาสนะครับเหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับนะครับผู้ที่อยู่ในตำบลศรีเทพนะครับหรือเหมาะสำหรับผู้ที่จะมาทำเป็นที่พักผ่อนนะ มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยอำเภอศรีเทพก็มีอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับที่เป็นเมืองเก่าและขึ้นเป็นมรดกโลกด้วยนะ ตรงนี้ก็จะห่างไม่ไกลนะครับเดี๋ยวดูพิกัดจุดได้นะครับตามในรายละเอียดเพจที่ดินนะครับ ที่ตรงนี้นะครับขาย ไม่แพงนะครับไม่แพงดูราคาดูเรทผ่อนได้เลยตามท้ายที่อยู่คลิปนี้นะครับ แล้วก็ใกล้กับปตท.ศรีเทพด้วยนะใกล้ปตท.ศรีเทพนะครับใกล้อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพด้วยนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนำเสนอครับแปลงหนึ่งงาน เพจซื้อขายที่ดินเพชรบูรณ์ครับขอบคุณครับ